ที่วัดธรรมสามัคคี นายสุครีพ กระจาย ประธานสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนพัทยา พร้อมด้วยนางเปรมฤดีแซ่โค้วนายกสมาคมอีสานเมืองพัทยาร่วมกันบริจาคเงินจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น บาท เพื่อช่วยเหลือในโครงการผู้ยากไร้ประสบภัยโควิด สิบเก้า โดยท่านพระครูพิสารจริยากรท่านเจ้าอาวาสวัดสามัคคีได้บอกว่า วัดได้ให้โครงการช่วยเหลือประชาชนโดยได้จัดทำโครงการแจกโลงศพไร้ญาติงบประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ช่วยเหลือศพอนาถา ทั้งนี้จากที่เคยมีข่าวว่าสถานพยาบาลคิดค่าใช้จ่ายไม่พึงประสงค์ ทางวัดต้องการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ จึงประสานกับนายกเมืองพัทยา ประธานมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา พร้อมกลุ่มผู้ใจบุญ ร่วมกันช่วยเหลือทุนทรัพย์จัดซื้อน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าดำเนินการ เจ้าหน้าที่นำศพ สัมปเหร่อโลงศพ ถุงซิป พี พี อี และน้ำยาฆ่าเชื้อ อีกทั้งในจังหวัดชลบุรียังคงมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางวัดเองมีมาตรการควบคุม ป้องกัน ทำความสะอาด และช่วยแบ่งเบาภาระของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า